รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ตัวรางที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
เนี่ย อันนี้เป็นสายพานลำเลียงครับ
สายพานลำเลียงขึ้นไป
ครับ ไอ้กระสวยอวกาศนี่คือหม้อต้มเยื่อ
น้ำยางไม้เนี่ยจริงๆมูลค่าเป็น0 บาทไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยสามารถช่วยลดการนำเข้าน้ำมันดีเซลได้ถึงปีละ340
อะไรกันเลยเหมือนจะของ
ล้านลิตร หรือหมื่นล้านบาทต่อปี
สวัสดีครับพบกับรายการไฟฟ้ามาหาชุมชนทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 โดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน วันนี้บอกเลยว่าวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าของเราไม่ธรรมดาจริงๆครับไม่ครับไม่ใช่กระดาษแผ่นๆแบบนี้แล้วนำไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าอย่าเพิ่งมโนไปกันมากมายขนาดนั้นแล้วผมหยิบกระดาษขึ้นมาทำไมที่หยิบกระดาษขึ้นมาก็เพราะว่าวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าที่เราจะมาดูในวันนี้ก็คือน้ำยางไม้ แล้วน้ำยางไม้เกี่ยวอะไรกับกระดาษแล้วกระดาษเกี่ยวอะไรกับน้ำยางไม้เดี๋ยวไปดูกันครับ
บริษัท National Power Supply จำกัดมหาชน หรือ NPS มีโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นโรงไฟฟ้า 10 โรง มีกำลังผลิตรวมกัน 726 เมกะวัตต์ และหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่สะท้อนถึงการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนได้อย่างคุ้มค่า และเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด คือโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากน้ำยางไม้ ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 70.05 เมกะวัตต์
ซึ่งปกติต้องบอกว่าน้ำยางไม้ถ้าในระบบของอุตสาหกรรมเวลาที่เขาทำกระดาษเสร็จมันเอาไปไหนฮะ
ในอดีตก็คือทิ้งสู่ธรรมชาติ ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เอาเหรอ อ่าฮะ
เราสามารถนำน้ำยางไม้กลับมาใช้ใหม่ได้ น้ำยางไม้อยู่ในระบบตลอดเวลาส่วนที่เป็นสารอินทรีย์ก็คือเอาไปใช้ผลิตพลังงาน
ใช่ ครับ ก็เอาไปเผาไป
ส่วนที่เป็นสารเคมีก็เอามาหมุนเวียนไม่ต้องไปเติมสารเคมีใหม่เข้าไปเรื่อยๆ
ฮะ
หมุนเวียนใช้
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นวงจรรีไซเคิลที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก ต้องบอกว่าเราคิดมาตั้งแต่ก่อตั้งโรงงานเลยนะครับ เรามองว่าทุกๆโรงงานจะต้องมีของเหลือจากการผลิต
ถูกครับ ครับผม
ของเหลือเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ต้องไปไหนครับ ไปกำจัดหรือไม่ก็ทิ้งสู่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ day one เราไปดูเทคโนโลยีทั่วโลก
ฮะ
และก็เลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในขณะนั้นนะครับ
ฮะ
มาใช้เพื่อนำของเหลือต้องบอกของเหลือกลับมาใช้ใหม่
อืมอืม ครับ
นั่นคือที่มาของน้ำยางไม้
กว่าจะมาเป็นกระดาษแผ่นขาวๆให้เราได้ขีดเขียนและสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆลงไป ต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมาย นับตั้งแต่สับต้นกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อแยกยางไม้สีน้ำตาลหรือลิกนินออกจากเยื่อไม้ จากนั้นนำยางไม้เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับด้านขวามือของผมเนี่ยคือโรงผลิตเยื่อกระดาษซึ่งมีหม้อต้มขนาดใหญ่อยู่แต่ผมไม่รู้นะครับว่าหม้อไหนคือหม้อต้มเยื่อกระดาษ
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
พี่ดาวครับในกระบวนการทำกระดาษเนี่ยนะฮะมันเริ่มต้นได้ยังไงฮะ
เริ่มต้นจากต้นกระดาษก่อน
ครับผม
แล้วปลูกต้นกระดาษต้นกระดาษที่ตัดมาจากตัวแปลงเนี่ยมันจะยังมีเปลือกไม้อยู่
ครับ
เราต้องมาทำการกระเทาะเปลือกไม้ออกก่อน
เปลือกไม่เอา
เปลือกไม่เอาเพราะว่าเปลือกมันไม่มีเส้นใย
ครับ
เราต้องการเนื้อไม้ที่มีเส้นใยส่วนตัวไม้เนี่ยเป็นท่อนที่ไม่มีเปลือกก็เอามาสับ ให้เป็นชิ้นไม้สับครับรูดที่
สับสับสับมา
เครื่องสับมาสับเสร็จก็จะวิ่งมาตามสายพานเส้นข้างบนนี้ครับ
โหนี่เลยนะ มานี่เลยสายพานลำเลียงมา
ครับ ส่งไปที่ตัวโรงเยื่อนะครับข้างหน้าก็คือโรงเยื่อ
เดี๋ยวนะ โรงเยื่อคือ กระสวยอวกาศนั่นนะ
ไอ้กระสวยอวกาศนี่คือหม้อต้มเยื่อ
อ๋อเหรอฮะ
ครับตัวไม้สับก็จะถูกส่งเข้าไปที่หม้อต้มเยื่อ
ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ก็จะเติมน้ำยาต้มเยื่อ
ครับ
ครับเข้าไปเพื่อจะทำการดึงเอายางไม้ออกมา เพราะว่าตัวไม้เนี่ยมันถูกยางไม้ประสานกันไว้มันเลยเป็นท่อนเป็นรูปร่างเราอยากได้เส้นใยก็เอายางไม้ออกซึ่งยางไม้เนี่ยเขาก็เรียกว่าลิกนิน
ครับ ฮะ
เป็นวัตถุประสานของเส้นใยในตัวไม้
พูดง่ายๆการกระบวนการแยกยางไม้อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้ครับใช่ครับ
ซึ่งพอต้มแล้วแยกออกมาแล้วส่วนหนึ่งไปโรงงานทำกระดาษ
ใช่หลังจากต้มแล้วเนี่ยเราก็จะมีเยื่อที่ปนกับน้ำสีดำๆที่เรียกว่าน้ำยางไม้นะเราต้องไปแยกเอาน้ำยางไม้นี่ออก
ครับผม ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ เพื่อให้เยื่อมันเป็นสีขาวก็จะผ่านกระบวนการฟอกเยื่อ
ฮะ
ให้เป็นเส้นใยขาวๆ
ครับ
คล้ายๆกับสีของกระดาษเรานั่นนะครับ
อันนั้นก็ไปทำกระดาษ
ต้องไปทำกระดาษครับใช่
แต่ส่วนที่เหลือตรงเนี้ย
น้ำยางไม้ใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่เราจะเอาไปทำเผาเพื่อผลิตพลังงาน
ฮะ เราได้รู้ที่มาที่ไปของเจ้าน้ำยางไม้กันไปแล้วนะครับอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเจ้าน้ำยางไม้จะกลายไปเป็นเชื้อเพลิงและแปลงร่างไปเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรช่วงนี้พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากกกพ.กันก่อนนะครับ
เข้มกว่ากาแฟดำก็คือเราสองคน ไม่เชื่อฟังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เข้มไหมล่ะอ่ะชึบชึบชึบนี่ต้องมีลีลาในการส่งเฮ้ยหยุดเข้มปั๊บ
อืม
ไปได้แล้วอันหลง
หืมเออ
ชื่อมันไม่น่าไปไหนถูกอันหลง อะโวคาโดโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ Better Day สาบานน้องพี่ วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่า ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ดูรอยยิ้มก็รู้ <laughs> ว่าได้ตังค์แล้วไปซื้อปีโป้กินกันเนาะ
จ้า
หน้าเราเก๋าแต่เราชอบกินปีโป้พี่น้องร่วมสาบาน
พี่น้องร่วมสาบาน
รบสุดยอดร้อนใจ
พี่เหลียงปากบวมไหมพี่
โอ้โห โอ้ยยุงกัดขาเก๋าเดี๋ยวเราเจอกัน นี่เจ็บมืออันหลงอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะฉันขายให้ที่นี่มานานละนี่แกจะให้ฉันเปลี่ยนไปขายกับโรงงานนั้นทำไมกันล่ะฮะ
พี่เหลียงฟังก่อนนะจะได้ข่าวมาว่าเขารับขยะจากคนอย่างเราๆด้วยนะพวกขยะที่เราไปขอจากพี่สามไงฉันว่าโรงงานเนี่ยมันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะพี่เหลียงเอาขยะมาทำเป็นไฟฟ้าได้ทั้งตังค์ได้ทั้งไฟฟ้ามีแต่ได้กับได้นะพี่เหลียง
ได้บ้านป้าแกสิไม่ต้องพูดให้มันดูดี ฉันอยู่มานาน ฉันรู้อยู่แล้วว่าโรงงานมันเป็นยังไงที่ที่อื่นฝุ่นเยอะเป็นบ้าก็เพราะโรงงานไม่ใช่เหรออันหลงฉันตั้งใจว่าจะขายให้พี่สองเจ้าเดียวเท่านั้น
แต่เราก็ยังมีบางอย่างที่ขายให้พี่สองได้เหมือนเดิมนะพี่เหลียงพวกพี่สามพี่สองอาติงเจ็ดสี่จะได้อยู่สบายไงล่ะ
ไม่ฉันไม่เชื่อแกหรอกนะแกคิดว่าคนเก็บขยะอย่างเราจะไปเปลี่ยนอะไรแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะฮะตอนนี้มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรออาหลงถึงตอนนี้มันจะไม่ดีที่สุดแต่มันดีไม่พอหรือยังไงกัน
เธอหน้าพี่เหลียงเธอหน้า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 
ไม่ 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 shut up หุบปาก <laughs> ต้องเล่นภาษาปากีส เวลาโมโหเราจะพูดได้หลายภาษา
เฮ้ยเซ็งคนหลายภาษา
พอหายโมโหแล้วลืมหมด
นั่นไงหลายภาษามาเป็นที นี่ พี่เหลียงถ้าพี่เปลี่ยนใจไอ้นี่อาจจะช่วยพี่ได้ ไม่มีอะไรดีที่สุดตลอดกาลหรอกนะมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ต่างหากพี่เหลียงพูดให้คิด ถ้ามีสติสักนิดพี่คงคิดได้
งูเหลือมเปล่าวะ สร้างอยู่คนเดียวด้วยดันชื่อพี่สองหวัดดีพี่สองใครไม่ใช่เหรอหวัดดีอาเหลียงหวัดดีหวัดดี เงียบเหงาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมล่ะพี่สองมันก็เงียบใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็คงจะไม่เงียบเหงาไปกับแกหรอกมั้งฉันว่า นั่นสินะฉันเหงาเหงา ไอ้นี่แก แกจะไม่ลองเอาเรื่องของอาหลงมาคิดทบทวนใหม่ดูบ้างละ เรื่องโรงงานนั่นน่ะ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ฉันว่าแกคงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมาบ้างไม่มากก็น้อยนะอาเหลียงก็แปลงมันเก่าเฮ้ยมันก็ดีอยู่นะ ที่อาหลงมันปรับตัวเข้ากับปัจจุบันได้นะแกก็ควรจะปรับตัวบ้างนะอาเหลียง นี่ฟังนะ ถ้าแกขายให้กับโรงงานนั่นน่ะ แกก็จะได้มีไฟฟ้าดีๆใช้ แล้วก็ไม่ใช่แค่พวกแกหรอกนะแต่ก็เป็นฉันและคนอื่นๆด้วย จะต้องให้ฉันพูดกี่ครั้งกันว่าถึงแกจะไปขายให้กับโรงงานนั่นฉันก็ไม่อดตายหรอกนะ ยังไงซะก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะขายได้ใช่ไหมล่ะเหลียง พี่สองให้ในสิ่งที่เราไม่มีนั่นคือสติ พร้อมจะให้เพราะเรามีเยอะ สติ แล้วไอ้ชีวมวลที่เขาว่า มันก็คือไอ้ถุงนั่นที่อาหลงให้แกไปไม่ใช่เหรอ เป็นสิ่งที่แกต้องเอาไปขายให้กับโรงงานและเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเอาสิ่งที่เขาไม่ใช้แล้วมาเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์มันก็ดีกว่าไม่ใช่หรือ แล้วจงฟังจากปากฉันให้ชัดๆนะ เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วไปซะเถอะอาเหลียง อาหลง ขอบคุณท่านพี่สองที่ให้สติไปเถอะให้จะหมดละจะหมดสติอยู่ละ โอ้โหนึกว่าในแบบเสื้อผ้ามือสอง
เอ้าพี่เหลียงไม่ได้เจอกันนานเลยนะจะไปไหนอะน่ะ
ไปทำสิ่งที่ดีสุดในตอนนี้ยังไงละอาหลง ไปด้วยกันนะมาเลยไอ้ในแบบเสื้อผ้ามือสอง
ไปกันเลยพี่เหลียง
ไปเลยอาหลงและเราจะไม่หลงอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของโรงไฟฟ้าน้ำยางไม้ซึ่งมีขนาดใหญ่ มากๆเราได้น้ำยางไม้มาแล้วแต่ไม่รู้ครับว่าจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างจนกลายไปเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย นี่
น้ำยางไม้ที่ได้จากกระบวนการผลิตเยื่อกระดาษยังมีส่วนผสมของน้ำร่วมอยู่มากทำให้ไม่สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้ทันที ต้องนำเข้าสู่กระบวนการระเหยน้ำยางไม้ เมื่อน้ำยางไม้ผ่านความร้อนจนน้ำระเหยออก ก็จะเหลือน้ำยางไม้ที่มีความเข้มข้น 70-75% ซึ่งเป็นความเข้มข้นที่พร้อมสำหรับการผลิตไฟฟ้าต่อไป
และในส่วนนี้แหละครับเราก็จะได้น้ำยางไม้มีลักษณะเป็นสีดำมีส่วนผสมของน้ำและก็เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าซึ่งโดยปกติเราก็จะต้องเอาไประเหยเอาน้ำออกก่อนซึ่งอยู่ในระบบปิดเราเข้าไปดูไม่ได้เมื่อเราเข้าไปดูไม่ได้เราก็เอาออกมาดูเลยครับผมใช่ไหมครับพี่ดับอย่างนี้
ถูกต้องครับ
เป็นลักษณะอะไรยังไง
เราจะมี น้ำยางไม้3ประเภทนะครับ
ครับผมมีอะไรบ้างเอ่ย
ประเภทแรกเราเรียกว่า weak black liquor แล้วกัน
อันนี้จะบอกว่าอันเนี้ย
เพราะว่ามีความเข้มข้นต่ำมีน้ำเยอะ
ความเข้มข้นต่ำมีน้ำเยอะ
มีน้ำเยอะ
ร้อนไหม
ก็อุณหภูมิประมาณ 80-90
โอ้โห เฮ้ยจะบอกว่าค่อนข้างอันตรายนะ
ก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ
หูควันขึ้นเลยนะ
ตอนนี้ก็ความเข้มข้นต่ำประมาณ 15%
พอเอาน้ำออกไปมากขึ้นก็จะเริ่มหนืด
ใช่
เอามาดูความหนืดอันต่อไป
ครับอันนี้ตัวที่2ประมาณ 60% นะครับ
โอ้อันนี้เริ่มหนืดเริ่มหนืด แต่อันเนี้ยยังเอาไปใช้ไม่ได้
ยังไม่ใช้ไม่ได้
ยังเข้มข้นไม่พอ
ครับ
ความเข้มข้นต้องระดับ
10 75% ครับ
70-75 นั่นคือตัวนี้
ตัวนี้เลยครับ
โอเค โอ้โห โอเค
ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง
คือต้องระยะนี้เลย
ต้องระยะนี้ครับ
ระยะนี้เท่านั้นซึ่งใช้เวลานานไหมในการระเหยฮะ
เราทำเป็นขั้นตอนก็ประมาณสัก3 ชั่วโมงตัวแรกเปลี่ยนความร้อน
อ่าฮะเอาง่ายๆพอออกมาจากหม้อต้มเยื่อนะ
ครับ
ก็ยังใสๆอยู่ผ่านไป3 ชั่วโมง
ระเหยใช่
ผ่านกับ ระบบการระเหยเนี่ย3 ชั่วโมงเป็นหนืดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วค่อยนำไปเข้าสู่กระบวนการทำไฟฟ้านี่คือเชื้อเพลิงบอกเลยนี่คือแบบ
ใช่ เชื้อเพลิง
น้ำยางไม้ที่เกิดจากกระบวนการต้มเยื่อเพื่อนำไปทำกระดาษ โดยการนำไม้สับชิ้นเล็กๆผสมกับน้ำยาต้มเยื่อในกระบวนการนี้จะมีการแยกน้ำยางไม้ออกเพื่อนำมาระเหยความร้อนจนได้น้ำยางที่มีความเข้มข้น 70-75% จากนั้นน้ำยางไม้ที่ได้ ฉีดพ่นเข้าสู่เตาเผา ความร้อนที่ได้จากการเผาจะไปเปลี่ยนสถานะน้ำให้กลายเป็นไอ จากนั้นไอน้ำก็จะไปดันกังหันไอน้ำหรือเทอร์ไบน์เพื่อผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าเจเนเรเตอร์
โอเคเราได้น้ำยางไม้ความเข้มข้น 70-75% มาแล้วนะฮะจากนั้นยังไงต่อฮะกลายเป็นไฟฟ้า
ครับ เราก็ส่งไปที่ตัวหม้อไอน้ำ
ครับผม
โดยการ ฉีดเป็นสเปรย์เข้าไป คล้ายๆกับรดน้ำต้นไม้เนี่ยครับมีทั้งหมด4หัวสเปรย์ด้วยกันด้านละหัว มันก็ไปให้ความร้อนกับน้ำที่อยู่ในท่อหลังจากนั้น
อุณหภูมิเท่าไหร่
น้ำก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นที่ประมาณสัก300องศาตอนนี้จะเป็นเหมือนไอน้ำอิ่มตัวอยู่
คือน้ำในท่อเนี่ยกลายเป็นไอ
ใช่มีไอแล้วก็มีน้ำด้วยปนกันอยู่
มีความชื้นอยู่
และ มีความชื้นอยู่ก็ถูกส่งมาที่ steam ดำ
เป็นถังพัก
เป็นถังพัก
ครับผม
ตัวน้ำ300องศานี่นะไอน้ำเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ตัวส่วนที่เป็นไอน้ำจะถูกส่งไปที่แผงสำหรับการผลิตแผงใน boiler นี่แหละในหม้อไอน้ำนี่แหละ
แผงตัวนี้เรียกว่าการทำ
superheater steam หรือไอดงครับ
ด้วยอุณหภูมิ
480 องศาเพื่อให้มีพลังงานมากขึ้นแล้วก็ไปเอาไปผลิตไฟได้มากขึ้น
ซึ่งตัวนี้จะเอาความชื้นในไอ้น้ำออกหมดเลย
ใช่ครับ
ความดันเท่าไหร่
ความดันประมาณ83บาร์ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
จากนั้นไอ้น้ำแห้งหรือไอดงเนี่ย83บาร์ไปไงต่อฮะ
ก็ส่งไปที่กังหันไอน้ำครับก็เปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานกลแล้วก็ไปหมุนตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่อนะครับ
ฮะ ไปหมุน generator
ไปหมุน generator ครับ
ไฟเอาไปไหนครับพี่
ไฟก็เรามีจำหน่ายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ
การผลิตไฟฟ้าจากน้ำยางไม้ของบริษัท National Power Supply จำกัดมหาชน หรือ NPS เรียกได้ว่าเป็นการทำของเหลือไม่ให้เป็นของเสีย เพราะนำทุกอย่างกลับมาใช้หมุนเวียนภายในกระบวนการผลิตทั้งการผลิตกระดาษและผลิตไฟฟ้า
และในกระบวนการสมมติว่าเราเอาไอ้น้ำเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าและแน่นอนเราได้มาแล้วถูกไหมฮะได้ไฟฟ้ามาแล้ว
ครับ
ไอ้น้ำ83บาร์มันต้องมีลดลงมันลดลงเหลือกี่บาร์ฮะ
ของโรง11นะครับก็จะลดลงเหลือประมาณสัก4บาร์4บาร์ก็เราเรียกว่า low pressure steam นะครับ
ครับผม
ซึ่งไอ้น้ำแรงดันต่ำที่ว่าเนี่ยจะถูกส่งไปที่หน่วยระเหยเมื่อกี้ที่จะทำให้ตัวน้ำยางไม้เนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้น
อ๋อก็เอาไปใช้ไม่ได้ปล่อยทิ้ง
ไม่ได้ไปทิ้งก็ไปใช้ในกระบวนการระเหยน้ำแล้วก็มีไอ้น้ำอีกส่วนหนึ่งส่งให้กระบวนการผลิตเยื่อตัวสารเคมีที่อยู่ในน้ำยางไม้เนี่ย
ฮะ
ที่มันไม่เผาไหม้
เออ
ไอ้ตัวนั้นมันจะกลายเป็นของแข็งหลอมเหลวคล้ายๆกับลาวาภูเขาไฟนะครับ
ครับ อ๋อ
อันนั้นเนี่ยเราจะดึงกลับมาใช้ในกระบวนการผลิตน้ำยาต้มเยื่อใหม่นะครับ
ไม่เอาออกไปไหนอีก
อันนี้ก็ไม่ออกเหมือนกัน
เออ
ก็คือเอาตัวของแข็งหลอมเหลวเมื่อกี้ไปผสมน้ำ
ครับ อืม
มันก็จะกลายเป็นสีเขียวๆ
ครับผม
เราก็ส่งไปที่
จากน้ำยางไม้กลายเป็นน้ำเขียวแล้ว
จากดำกลายเป็นเขียวแล้วตอนนี้
<laughs> ครับผม
เราได้สีเขียวมา
ฮะ
เราก็ส่งไอ้น้ำยาเขียวเนี่ยไปเติมปูนขาวแคลเซียมออกไซด์นะครับ
ฮะ ครับผม
จะได้เป็นน้ำยาต้มเยื่อซึ่งเป็นมีองค์ประกอบของโซเดียมไฮดรอกไซด์ออกมา
อ๋อ
แล้วก็ส่งไอ้ตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือน้ำยาต้มเยื่อเนี่ยสีขาวๆเรียกว่า
ฮะ
white liquor
ฮะ
ส่งกลับไปที่โรงเยื่อใหม่
ไปต้มกระดาษใหม่อีก
ไป ต้มเยื่อใหม่
อ่า
ต้มเสร็จก็ได้ น้ำยางไม้สีดำมาครับ
น้ำยางไม้อีกไปอีก อ๋อก็หมุน
ก็หมุนวนกันไปเรื่อยๆใช่
เวียนกันอยู่อย่างเงี้ย
ห้องนี้เป็นห้อง DCS
ฮะ
เรียกว่าเป็นห้องควบคุมกลางนะครับ ทุกอย่างจะควบคุมจากห้องนี้ แล้วก็ใช้ระบบกล้องวงจรปิด
ครับผม
แทนตัว Field Operator บางทีอาจจะไม่อยู่ทุกที่ทุกเหตุการณ์ก็ใช้กล้อง CCTV เป็นตัวควบคุม โดย Operator ที่นั่งที่นี่ก็จะเป็นคนที่ดูภาพรวมทั้งหมดครับ
รู้หมดเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้ควบคุมกี่โรงฮะ
อันนี้ของโรงไฟฟ้าก็มีโรง11นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นส่วนของการผลิตเยื่อกระดาษครับ
อ๋อ เห็นกันไปแล้วนะครับว่าไฟฟ้าจากน้ำยางไม้เขาผลิตกันยังไง ส่วนจะมีพลังงานไฟฟ้ารูปแบบไหนอีกนั้นกกพ.เขามีมาบอกครับไปชมพร้อมๆกันเลย
คุณผู้ชมครับมาดูกันอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เราได้รับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านหลังจากที่สามขยะโจได้ไปก่อกวนชาวบ้านซึ่งทำให้ชาวบ้านหลายท่านเลยได้รับผลกระทบกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับทางสำนักงานข่าวโลนหูนกระแหลสูของเราได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเราไปติดตามข่าวนี้กันเลยครับ
โอ้ยไอ้ขยะเปียกนั่นเหรอคนแถวเนี้ยเขารู้จักมันทั้งนั้น มันส่งกลิ่นเหม็นมากมากเวลาใครเจอนะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้มันหรอก
โอ้พี่ขยะโฟมมันเสียงดังอีดแอดอีดแอด ผมทำการบ้านไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่รู้เรื่อง มันน่ารำคาญมากนะพี่
เต้า มานี่สิ มาแล้วมาแล้ว มากิน มากินนี่ อร่อย เหมือนแมงกะพรุนนั่นแหละ กิน กินเข้าไป มาแล้วมาแล้ว
หายใจทีแสบจมูกไปหมด
ผมทำการบ้านไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่รู้เรื่อง
เจอทีไรนะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้มันหรอก
มันน่ารำคาญมากนะพี่
ส่งกลิ่นเหม็นมากมาก มันส่งกลิ่นเหม็นไปหมด
มันรำคาญมากนะพี่
เราจะไปที่ไหนกันเหรอ
เราก็จะไป
หยุด คิดจะหนีออกไปใช่ไหม พวกเธอทั้งสามคิดบ้างไหม ออกไปแล้วจะไปอยู่ไหนกัน
ไม่รู้ไม่คิดจะออกข้างนอก
ออกไปแล้วพวกเธอจะทำอะไร คิดว่าสังคมข้างนอกต้องการพวกเธอเหรอ รู้ไหม ขยะที่ไม่เข้าสู่ระบบจะเป็นยังไง นอกจากไม่เกิดประโยชน์แล้ว มันยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีก
ก็สังคมข้างนอกไม่ต้องการพวกเราไง อยู่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เราถึงต้องมาอยู่แบบนั้นไง อยู่ไปอ่ะก็ไม่มีใครต้องการ
ใช่
ตอบมาหน่อยดิ ว่าอยู่ที่เนี่ยมันดียังไง ตอบไม่ได้ดิ ไปเถอะพวกเรา อยู่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์
ก็เพราะพวกเธออยู่ที่นี่แล้ว พวกเธอจะมีคุณค่าไง พวกเธอจะมีคุณค่าไง พวกคุณที่ดูคลิปนี้อยู่รู้ไหมคะ ทุกวันนี้ปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ถ้าขยะเหล่านี้ไม่ได้กำจัดอย่างถูกวิธี มันก็จะไปส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าขยะเหล่านี้อยู่ถูกที่ ขยะที่เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นั้น ที่จริงแล้วมันสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า แถมยังได้จัดการขยะได้อย่างถูกวิธีไปในตัว คุณลองคิดดูว่ามันจะเกิดประโยชน์มากแค่ไหน ถ้าหากเรามีโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะ ไว้จัดการกับปัญหาขยะเหล่านี้
ปังปุริเย่มาก
10 10 10 ไปเลยค่ะ รู้แล้วพวกเธอยังจะไปจากที่นี่อยู่ไหม
ไป ไปเกิดใหม่ให้มีประโยชน์มากกว่านี้
ก่อนที่ฝุ่นละอองจะถูกปล่อยออกมาจะต้องผ่านระบบดักฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิตหรือ ESP ซึ่งทำหน้าที่ดักฝุ่นแล้วกลับมาเผาใหม่ในหม้อกำเนิดไอน้ำ จึงถือเป็นระบบปิดเพื่อควบคุมคุณภาพของอากาศที่ปล่อยออกไป จึงมีการต่อระบบวัดอากาศแบบต่อเนื่อง ตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษอีกด้วย
พูดถึงค่ามลพิษเวลาเราเอาไปเป็นเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยพวกเศษฝุ่นละอองต่างๆที่ออกมามันมีไหมฮะแล้วมันส่งผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
ต้องยอมรับว่ามีแต่เราควบคุมให้น้อยมากครับเช่นว่าสิ่งที่ปล่อยออกจากปล่องโรงงานเนี่ยนะครับตามกฎหมายเขาบอกว่าห้ามเกิน320มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อือฮึ ฮะ ครับ
ใน EIA เราก็บอกว่าเราจะทำให้ไม่เกิน160เรากำหนดไว้ดีกว่ากฎหมายครึ่งต่อครึ่งเลย
พูดง่ายๆว่ากดลงมาอีก
แล้วเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นการดักจับฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิตดังนั้นเนี่ยครับเราสามารถมอนิเตอร์หรือว่าติดตามค่าฝุ่นได้เป็นรายนาที
ฮะ อืม real time
real time ควบคุม real time แล้วก็มีการจัดการซ่อมบำรุงทุกๆระยะทุกๆไตรมาสเราจึงมั่นใจครับว่าชุมชนไม่ได้รับผลกระทบแน่นอน
อืม
เขาก็จะมีกำหนดในรายละเอียดที่เราทำใน EIA เยอะมากซึ่งเราก็ต้องทำตามกำหนดที่เราระบุไว้
ครับ ฮะ
แล้วก็ต้องนำส่งเขาในทุกๆ6เดือน ซึ่ง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเราทำตามขั้นตอนทำตามระบบขั้นตอนทุกอย่าง
อืม ครับ
ครับกกพ.สบายใจกับเราแน่นอนครับ
จริงๆอย่างที่ Day One ที่บอกเราวาง concept ว่าโอเคมลพิษไม่ออกไม่มีของเหลือของเสีย ทุกอย่างหมุนเวียนอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับ
พลังงานไฟฟ้าจากน้ำยางไม้เป็นการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในกระบวนการผลิตกระดาษมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จริงๆต้องบอกว่า NPS พยายามสร้างระบบนิเวศแห่งความยั่งยืนร่วมกันกับชุมชน
อือฮึ
ชุมชนที่เราพูดถึงอาจจะต้องแบ่งออกเป็น2แบบนะครับก็คือเรามีโรงไฟฟ้า
ครับ อืม
น้ำมันยางไม้เราเป็นศูนย์กลาง
ฮะ
รอบๆเนี่ยก็เป็นชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้า
อืม
ซึ่งเราดูแลเรื่องของค่าฝุ่นเรื่องของกองทุนแล้วก็ชุมชนที่อยู่ไกลกว่านั้นระดับ 50-100 กิโลเมตรเนี่ยก็จะเป็นชุมชนเกษตรกรที่ปลูกต้นกระดาษ ซึ่งเราจะมีการทั้งออกคือต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าเราเริ่มตั้งแต่การปลูกครับโรงไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยจะเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถ่านหินก๊าซธรรมชาติหรือแม้จากชีวมวลก็คือไปเก็บชีวมวลที่
อืม อืม อืม
อยู่ตามหัวไร่ไปนามาแต่ NPS เนี่ยเริ่มจากการปลูกขึ้นมาเราจึงบอกว่า
อือฮึ อืม
NPS เนี่ยปลูกพลังงานขึ้นมาได้
นอกจากการผลิตไฟฟ้าที่ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็นมิตรกับชุมชน ทุกบาทจากการขายไฟจะต้องแบ่งรายได้เข้ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อคืนกลับและสร้างความยั่งยืนสู่ชุมชน
ครับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าพูดถึงประโยชน์นี่ค่อนข้างจะเยอะและเป็นงบประมาณที่เข้ามาสนับสนุนอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอาคารหลังนี้ นะครับหรือว่าเป็นการต่อเติมโรงอาหาร และบางส่วนเนี่ยเราก็ยังได้ อุปกรณ์อื่นๆด้วย โดยการสนับสนุนของกองทุนไฟฟ้า เรื่องทุนการศึกษาก็ ของเราก็จะได้รับพิจารณาการรับค่อนข้างเยอะทุกปี ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงเป็นการสนับสนุนการศึกษาที่มีประโยชน์
ในปีที่แล้วทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะฮะได้รับงบประมาณ จากกองทุนไฟฟ้า 300,000 ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยท่าตูมก็ได้เอามาขอสร้างที่พักให้กับผู้ป่วยกับคนไข้ที่มารับบริการทางโรงไฟฟ้าก็ได้ดำเนินการจัดซื้อตามคำขอที่เราแจ้งไปนะว่าถ้ามันมีตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้บริการประชาชนได้สะดวกมากขึ้นอุปกรณ์ทำแผลเครื่องวัดความดันก็ได้รับสนับสนุนมา
ก็โรงงานก็ให้การสนับสนุนกับชุมชนครับตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริม ทำเห็ด นะครับเห็ดฟางเห็ดอะไรเนี่ยครับ ก็มีทำศาลามีงานวัฒนธรรมงานในส่วนรวมของชุมชนตลอดทุกประเพณี
การเกิดขึ้นของโรงไฟฟ้าน้ำยางไม้ นอกจากเป็นการใช้ของเหลือจากกระบวนการผลิตมาทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นพลังงานสะอาดที่คืนประโยชน์สู่ชุมชน ตามแนวทางของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่มีวัตถุประสงค์สร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับประเทศและสังคมโดยส่วนรวม
นอกจากที่เราจะช่วยชุมชนแล้วเรายังช่วยประเทศด้วย แล้วน้ำยางไม้ของเราเนี่ยนะครับสามารถช่วยลดการนำเข้าน้ำมันดีเซลได้ถึงปีละ340ล้านลิตรหรือหมื่นล้านบาทต่อปีดังนั้นเราจะบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้ขายแค่ไฟฟ้าเราขายพลังงานสีเขียวเพื่ออนาคต